สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะ พบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ Garena อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้พิเศษอีกแล้วนะ ผมไม่ได้มาเล่าประวัติเจาะรายตัวนะ แต่จะมาเล่าความสัมพันธ์ของ character ในอาณาจักรต่างๆนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นคิวของสหพันธรัฐอิสระนะฮะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นอิสระไม่ขึ้นอยู่กับใครนะฮะ ซึ่งที่นี่นะครับก็ได้บอกไว้ว่าเหล่านักปฏิวัติผู้เฉลียวฉลาด สามารถสร้างประเทศที่อิสระและรุ่งเรืองขึ้นมาได้จากดินแดนที่รกร้าง โอ้โห คือแค่นี้ก็เก๋ๆแล้วนะฮะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแผนผังคร่าวๆกันก่อนนะครับ ที่นี่อันแรกเลยก็คือเป็นสมาคมช่างตีเหล็กนะครับ เป็นกลุ่มช่างฝีมือที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน คนแรกครับยืนพื้นด้วยตาแก่มอเรนนะครับ แล้วก็น้องแม็กซ์นั่นเองนะ กลุ่มที่สองคือกลุ่ม Shadow Hand นะครับ เป็นองค์กรลึกลับที่เต็มไปด้วยแนวคิดการต่อต้านเผ่าพันธุ์แบบสุดโต่งก็จะมีสามตัวนะครับ จะมีคิวเลน เวเรส และเอมิลี่ ต่อมานะเป็นกลุ่มนักล่าปีศาจครับ เป็นองค์กรนักล่าปีศาจของสหพันธรัฐอิสระนะครับ ก็จะประกอบด้วยวาวไฮและไวโอเลต และต่อมานะเป็นเจ้าหน้าที่ของสหพันธรัฐนะครับเป็นเหล่าผู้ที่ถูกว่าจ้างโดยรัฐบาลของสหพันธรัฐนะ ก็จะประกอบด้วยอิลซุ รูค และก็ลิเลียนา และกลุ่มสุดท้ายนะก็คือกลุ่มประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีร็อกซี่ วิส คาเฟนี่ เซลิก้า แล้วก็อาต้านั่นเองนะ ไปเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูแบบเจาะทีละพื้นที่กันเลย เหมือนเดิมว่าเหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะ เราต้องมาเริ่มกันกับหุบเขาอาทิตย์อัสดงนะ เพราะที่นี่คือสนามรบตั้งแต่โบราณกาลครับ ตั้งอยู่บริเวณชายแดนของอาณาจักรออกคานอร์แมนและป่าเวอร์โนนะครับ นอกจากนั้นมันยังมีจุดเชื่อมต่อลงไปอบิสได้อีกด้วย เออ ที่นี่แหละก็ทำสงครามอะไรกันนะฮะ สถานที่ต่อมานะครับคือเมืองเพกซี่นะครับ เป็นเมืองเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือของชายแดนสหพันธรัฐ ซึ่งอยู่ใกล้กับป่าเวอร์โนและทุ่งแสงจันทร์ คนหนุ่มสาวทั้งหลายมาที่นี่เพื่อแสวงหาโชคลาภทางด้านการค้าที่กำลังเติบโต ซึ่ง character ที่นี่นะครับก็คือกัปตันรูคนั่นเองนะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีตนักรบผู้ห้าวหาญแห่งอาณาจักรนอร์แมนนะฮะที่ผ่านสงครามมาหลายต่อหลายครั้งทำให้เขาสูญเสียทั้งคนรักและเพื่อนคนแล้วคนเล่าจากสงคราม ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งนะในระหว่างการปกป้องประชาชนจากสงครามเนี่ยเขาถูกพวกอบิสสาปที่แขนขวารูคตัดสินใจตัดแขนขวาของเขาทันที เพราะคำสาปพวกนี้มันสามารถลามไปทั่วร่างกายได้นะครับด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับทำให้เขาเนี่ยมองแขนขวาที่ขาดของตัวเองด้วยรอยยิ้มได้โอ้โหคนอื่นตกใจแต่รูคก็ยังยิ้มอยู่นะครับต้องแข็งแกร่งเบอร์ไหนนะฮะและเนื่องด้วยเหตุนี้นะครับดัชเชสแห่งอาณาจักรนอร์แมนนะครับหรือแอสตริดก็ได้จ่ายเงินชดเชยมหาศาลแก่เขานะครับ ซึ่งเงินที่ได้มาเนี่ยบอกเลยว่าสุขสบายไปทั้งชีวิตนะครับ แต่รู้นะกลับมอบทรัพย์สินพวกนี้ให้แก่เพื่อนร่วมรบของตน และเขาก็ออกเดินทางมายังสหพันธรัฐอิสระแห่งนี้ และด้วยจดหมายของดัชเชสแห่งนอร์แมนที่ติดตัวมาด้วยทำให้รูคนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันประจำเมือง ซึ่งเขาก็ทำให้เมืองนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับมีผู้คนเข้าออกมากมายนะครับการค้าอะไรเจริญรุ่งเรืองไปหมดซึ่งผู้คนที่มากขึ้นนะครับก็แสดงให้เห็นถึงอาชญากรรมที่มากขึ้นด้วยแต่ด้วยความแข็งแกร่งของกัปตันรูกนะครับเขาสามารถกำจัดอาชญากรพวกนี้ออกไปได้ทำให้ชาวเมืองนะครับต่างรักกัปตันรูกนะครับซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าภาษาอังกฤษอ่านว่ารูกนะแต่ผมขออ่านว่ารูกแล้วกันนะชินปากนะสถานีต่อไปนะคือแม่น้ำสีชาติแม่น้ำเอลดาที่ไหลมาจากภูเขาออเฟียนผ่านหุบเขาทางตอนใต้ของป่าเอลโบนและมาสุดที่สหพันธรัฐอิสระซึ่งชื่อที่เขาเรียกว่าแม่น้ำสีชาติหรือแม่น้ำสีแดงเนี่ยก็เพราะว่าสีแดงของแร่ธาตุนะซึมซับจนทำให้แม่น้ำสายนี้นะเปลี่ยนสีและที่นี่ก็ยังไม่มี character ไหนนะฮะสถานที่ต่อมานะครับมาถึงเมืองหลวงไฮโซกันบ้างนะก็คือรัฐทาเซลที่นี่คือเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระนะครับและยังเป็นเมืองของมนุษย์ที่อยู่ใกล้กับ Forest of Shadow มากที่สุดซึ่งเมืองนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากเมืองอุตสาหกรรมอื่นๆในสหพันธรัฐเนื่องด้วยรูปแบบเมืองนี้จะคำนึงถึงความสมดุลระหว่างสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติและอุตสาหกรรมเป็นเมืองหลวงเราต้องมี balance ต้องมีใดๆนะครับซึ่ง character ที่เกี่ยวข้องกับที่นี่จะมีถึงห้าตัวนะก็จะมีคิวเลนเวเรสวาลไฮไวโอเลตและอิชานะครับคิวเลนกับเวเรสเดี๋ยวผมขอไปพูดที่อื่นนะมาเรามาที่เวลไฮกันเลยซึ่งเขาเนี่ยตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพนักล่าปีศาจนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับความร่วมมือระหว่างสหพันธรัฐอิสระอาณาจักรนอร์แมนและสภาเวทมนต์ซึ่งวาลไฮเนี่ยเป็นคนมาดนิ่งๆเท่ๆ cool ๆนะครับซึ่งเนื้อเรื่องเขาเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็มีนิดนึงนะครับที่มีกล่าวถึงภารกิจครั้งหนึ่งที่ยากลำบากของเขานะครับที่เขาต้องออกไปรบแต่โชคดีนะครับที่ครั้งนั้นเนี่ยมีไวโอเลตนะครับอดีตรองผู้บัญชาการเนี่ยมารบด้วยนะมาเป็นเพื่อนคู่คิดซึ่งสองคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะซึ่งวาวไฮก็เห็นความโดดเด่นของไวโอเลตมาโดยตลอดมาครับ character ตัวต่อไปนะไหนๆเขาพูดเกริ่นมาเยอะแล้วนะตัวนี้คือไวโอเลตนั่นเองนะสาวไวโอเลตของเรานะเธอคืออดีตรองผู้บัญชาการกองทหารล่าปีศาจที่เก่งและมีอนาคตไกลนะครับแต่ด้วยความรักความยุติธรรมเนี่ยทำให้ไวโอเลตเข้าไปสืบสวนคดีทุจริตของนักการเมืองหนุ่มที่ชื่อว่าคิวเลนแต่ผลเนี่ยออกมาสุดท้ายว่าคิวเลนเนี่ยบริสุทธิ์ทำให้ไวโอเลตนะโดนแจ้งข้อหาให้การเท็จและจากแรงกดดันจากสังคมทำให้เธอต้องลาออกจากกองทัพไม่รับเงินเดือนไม่รับบำนาญใดๆนะครับแล้วมาเป็นทหารรับจ้างที่รับงานทั่วราชอาณาจักรเห็นได้ว่าตอนอาณาจักรนอร์แมนเนี่ยไวโอเลตก็ไปนะคือไปทั่วนะฮะแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับเมื่อเธอได้ข่าวว่ากองทัพนักล่าปีศาจจะออกรบอีกครั้งไวโอเลตก็ไม่ลังเลที่จะเข้าร่วมนะโดยครั้งนี้มีรุ่นน้องของเธอก็คือวาลไฮนะเป็นผู้บังคับบัญชาและมูราดนะครับอดีตเจ้าชายแห่งจักรวรรดิเฮลิออสเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะซึ่งสงครามครั้งนี้เนี่ยยืดเยื้อยาวนานนะทำให้วาลไฮเกิดป่วยติดไวรัสขึ้นมานะครับดังนั้นไวโอเลตก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับบัญชาการแทนซึ่งเธอก็ปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนั้นนะยังมีเนื้อเรื่องเสริมของไวโอเลตด้วยนะครับจะกล่าวถึงตอนที่เธอเนี่ยยังอยู่โรงเรียนทหารอยู่นะซึ่งไวโอเลตเนี่ยเป็นคนที่เก่งและโดดเด่นตั้งแต่ตอนเรียนเลยนะฮะ มีวันหนึ่งอ่ะมีภารกิจฝึกนอกสถานที่นะแต่ปรากฏว่าดันไปฝึกใกล้แบบหลืบอบิสทำให้ปีศาจจริงๆออกมานะนักเรียนโหวิ่งกันจ้าเราหันเลยนะฮะจับพลัดจับผลูเธอก็มาอยู่ข้างๆเอ้าวอลไฮมาอยู่ข้างๆนะถึงพวกนี้จะเป็นปีศาจชั้นต่ำแต่ก็ประมาทไม่ได้นะด้วยความสามารถที่เก่งกาจนะไวโอเลตจึงโจมตีเหล่าปีศาจและให้วาลไฮเนี่ยไปตามคนมาช่วยเออความทรงจำครั้งนั้นน่ะวาลไฮยังจำได้ดีนะแต่มีอย่างหนึ่งที่เขาเนี่ยยังสงสัยนะว่าไวโอเลตชักปืนใหญ่ออกมาจากไหนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็นความลับอยู่นะเธอไม่ยอมบอกนะฮะ character ตัวต่อมานะก็คืออีชานะครับสาวน้อยน่ารักที่มาพร้อมกับเจ้าเฟอร์บอลนะครับสัตว์เลี้ยงขนปุยเธอเป็นลูกสาวของวุฒิสมาชิกของเมืองคาเซลซึ่งอยู่มาวันหนึ่งขณะที่เธอไปโรงเรียนเธอได้ถูกกลุ่มคนลึกลับนะครับลักพาตัวไปคนในกลุ่มนั้นน่ะขู่ที่จะฆ่าเธอนะแต่ว่ามันดันซวยไงทำผ้าปิดปากหลุดนะฮะแล้วอีชาก็เหมือนจำอะไรไม่ได้ครับตัดมาที่อีชาเนี่ยถูกช่วยมาได้นะปลอดภัยแล้วซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งเลยคือคิวเลนครับนักการเมืองหนุ่มคนนี้ซึ่งไอ้คิวเลนเนี่ยโอ้โหทำตัวน่าสงสัยตลอดแต่ผมว่านะจากการที่เขาเป็นคนมีอิทธิพลเนี่ยเดี๋ยวก็รอดอีกก็เหมือนตอนไวโอเลตไปฟ้องอ่ะผมว่าจริงๆอาจจะทุจริตจริงนะครับทำไมไม่ยุติธรรมแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนะอันนี้ผมคิดเองนะว่าถ้าแผนนี้เป็นแผนของคิวเลนจริงๆอ่ะเขาแค่หวังผลทางการเมืองเพื่อจะขู่พ่ออีชาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาจะฆ่าอีชาผมว่าอีชาตายไปแล้วนะฮะโหดขนาดนั้นหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคุณพ่อของอีชานะก็ได้เริ่มสอนเวทมนต์ให้กับเธอเพื่อใช้ป้องกันตัวนะอีชาก็ฝึกฝึกฝึกจนเธอสามารถทำให้น้องเฟอร์บอลของเธอเนี่ยตัวใหญ่เอาไว้สู้ได้ด้วยเออน่ารักนะฮะสถานที่ต่อมานะก็คือ Shadow Hand ที่นี่นะครับคือองค์กรลับหัวรุนแรงที่ต่อต้านสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าพันธุ์เนื่องจากเป้าหมายขององค์กรนี้ก็คือกวาดล้างเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดสิ้นโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะทำให้องค์กรนี้ต้องมีสมาชิกที่เป็นมนุษย์ฝีมือดีจำนวนมากแต่ถึงกระนั้นกลับไม่มีใครรู้เรื่องหรือมีหลักฐานเกี่ยวข้องกับการมีอยู่ขององค์กรนี้เลยโอ้โหลับจริงๆนะสำหรับ Shadow Hand นะฮะซึ่ง character ที่เกี่ยวนะมีสามตัวก็คือเอมิลี่คิวเลนแล้วก็เวเรสเอมิลี่เด็กหญิงกำพร้าเพราะพ่อแม่ของเธอถูกอามารุจากล็อกไฮสังหารซึ่งเธอก็ใช้ชีวิตกับน้องสาวอีกหนึ่งคนนะและอยู่มาวันหนึ่งน้องสาวเธอได้หายตัวไปเอมิลี่จึงเข้าร่วมกับองค์กรลับที่ชื่อว่า Shadow Hand นี้นะครับเพราะคิดว่าที่นี่จะช่วยให้เธอหาน้องสาวได้เจอเร็วขึ้นแต่องค์กรที่ชั่วร้ายนี้กลับรวบรวมเด็กกำพร้ามาฝึกและฆ่ากันเองนะเพื่อเลือกคนที่เก่งที่สุดจากการที่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นโหดร้ายหลอกลวงทุกอย่างทำให้เอมิลี่เนี่ยเป็นคนแบบติดความหวาดระแวงและไม่สุงสิงกับใครนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสิบปีนะเธอก็กลายเป็นยอดสังหารขององค์กรและเป็นที่ประทับใจของคิวเลนนะครับอาจารย์ของเธอด้วยแต่ในการทดสอบครั้งสุดท้ายนะเธอกลับสังหารผู้บังคับบัญชาและหลบหนีการตามล่าขององค์กรได้โอ้โห ผมว่าเธอหนีไปอยู่นอร์แมนอะนะฮะ character ตัวต่อไปก็คือคิวเลนนักการเมืองหนุ่มสอสอคนนี้เนี่ยพูดกันเยอะเหลือเกินเนี่ยได้มารู้ว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงนะครับเขาเป็นนักการเมืองหนุ่มไฟแรงที่เพียบพร้อมทั้งหน้าตาความฉลาดและวาทศิลป์นะครับถ้าหากจุดยืนทางการเมืองเขาไม่สุดโต่งแบบนี้เขาคงก้าวหน้าได้เร็วกว่านี้ซึ่งภายในใจของคิวเลนเนี่ยรู้สึกน้อยใจนะเพราะว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราอ่ะมันอ่อนแอมันกากมันโง่เขลาทำให้แบบถ้าสมมติมีภัยคุกคามที่น่ากลัวเช่นกองทัพปีศาจยกมาเนี่ยจำเป็นจะต้องให้วิหารแห่งแสงคอยปกป้องนะเพราะว่าวิทยาการและเวทมนต์ที่เรามีเนี่ยไม่อาจจะเทียบเคียงปีศาจหรือเทพเจ้าได้ซึ่งพวกนั้นเนี่ยสามารถทำลายเผ่าพันธุ์เราได้ในพริบตาเดียวนะดีดนิ้วปุ๊บไปเลยนะครับซึ่งด้วยเหตุนี้ทำให้เขาเนี่ยเกลียดชังอมนุษย์มากและความเกลียดชังอย่างสุดโต่งนี้นะครับเขาก็ได้ถูกชักชวนให้เข้าองค์กรลับที่มีชื่อว่า Shadow Hand ซึ่งองค์กรนี้จะใช้ความรุนแรงตัดสินทุกอย่างและต้องการทำลายเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดสิ้นนะฮะเพราะเขามองว่าเนี่ยเป็นภัยคุกคามมนุษย์ซึ่งสมาชิกขององค์กรนี้ก็ซ่อนตัวอยู่ทุกหนแห่งนะครับเช่นพ่อแม่ของคาเฟนี่เป็นต้นนะซึ่งจากเนื้อเรื่องของเอมิลี่นะองค์กรนี้ก็ฝึกฝนนักฆ่าขึ้นมานะให้ฆ่ากันเองใครรอดก็อยู่ตำแหน่งสูงขึ้นไปนะน่ากลัวมากนะฮะคิดดูคิวเลนเขาเป็นอาจารย์ที่สอนอีกทีอ่ะเขาต้องโหดขนาดไหนนะฮะทั้งสองสาวเลยทั้งเวเรสทั้งเอมิลี่เนี่ยคิวเลนสอนมาก่อนนะฮะ <laughs> เขาจะเป็นคนที่สุขุมในกลางวันและจะเป็นนักฆ่าเลือดเย็นในยามราตรีโหดจริงๆนะสำหรับคิวเลนนะ character ตัวต่อมานะไม่พูดไม่ได้นะตัวนี้นะครับสาวแซ่นะเวเรสนั่นเองครับเวเรสนะเป็นสมาชิกขององค์กรลับ Shadow Hand นะครับซึ่งเธอเนี่ยรักแล้วก็เคารพคิวเลนมากนะเพราะว่าคิวเลนเนี่ยเป็นทั้งอาจารย์และดูแลเธอมาตลอดแต่เมื่อสามปีก่อนนางเอมิลี่ได้ทรยศองค์กรนะทำให้คิวเลนต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและต้องเผชิญกับแรงกดดันหลายด้านนะครับซึ่งเวเลสเนี่ยรู้ดีว่าคิวเลนน่ะชอบเอมิลี่เพราะว่าเอมิลี่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่เก่งอ่ะแล้วก็แบบชอบพูดถึงบ่อยๆผมว่าเขาคงอยากจะแบบให้อาจารย์ชมว่าเขาเก่งบ้างอ่ะแล้วพอพูดถึงเอมิลี่ทุกวันทุกวันเนี่ยทำให้เวเลสเนี่ยเกลียดมากนะและบวกกับเรื่องที่ทรยศแล้วหนีไปจากองค์กรนี้แล้วทำให้แบบอาจารย์สุดที่รักของเธอเนี่ยต้องมาลำบากทำให้เธอเกลียดเอมิลี่เข้ากระดูกดำไปเลยนะครับดังนั้นเวเรสจึงตัดสินใจทำพันธสัญญากับวีราเพื่อแลกกับพลังที่แข็งแกร่งจากความมืดเพื่อช่วยคิวเลนและทำให้ตัวเองเนี่ย strong ขึ้นโอ้โห พอรักจึงยอมทุกอย่างเวเรสเราบอกนายนะว่าคนที่เขาชอบอะอยู่เฉยๆเขาจะชอบเว้ยส่วนคนไม่ชอบอะทำให้ตายเขาไม่ชอบเข้าใจหรือเปล่านี่จะดราม่าทำไมนอกเรื่องแล้วอ่ะมาสถานที่ต่อไปนะก็คือรัฐมิลดานั่นเองนะครับที่นี่เป็นเมืองอุตสาหกรรมหลักของสหพันธรัฐอิสระนะครับแต่ตอนนี้ทรัพยากรทางธรรมชาติของเมืองไม่เหลือแล้วทำให้ชาวเมืองส่วนใหญ่พากันย้ายออกไปจนหมดเหลือไว้เพียงมรดกทางอุตสาหกรรมจำนวนมากซึ่งดึงดูดเหล่าช่างฝีมือทั้งหลายให้มาลงหลักปักฐานที่นี่คือดูชื่อเมลดาเนี่ยผมคิดถึง Final เจ็ดมากๆคือแบบมันต้องเป็นเมืองอย่างนั้นคล้ายๆแบบมีชินรักคอร์ปอเรชั่นอย่างเงี้ยมาแล้ว character ที่นี่นะมีถึงหกตัวนะครับก็คือ มอเรน น้องแม็ก น้องวิส เซเลกา คาเฟนี่ และเอลซุไปเราไปดูคนแรกกันเลย มอเรนครับตาแก่มอเรนคนแคระอัจฉริยะที่มีนิสัยดื้อรั้นนะครับ แล้วก็ชอบใช้กำลังนะครับ เพราะเหตุผลนี้ทำให้เขาไม่มีอาจารย์คนไหนรับสอนเลยนะครับ ไม่เป็นไรมอเรนบอก no สน no care นะครับ ไม่รับสอนเขาก็เรียนรู้ตัวเองก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาเป็นนักประดิษฐ์อาวุธที่เก่งมากนะฮะซึ่งคุณสลิมนะครับมองเห็นโอกาสทางธุรกิจนี้ จึงได้ชักชวนมอเรนเข้ามาทำอาวุธขายนะครับ ซึ่งธุรกิจนี้ก็ไปได้ดีมาก แต่ทั้งสองกลับถูกจับตาโดยกองทัพฟอร์เรนนะครับ เพราะเป็นแหล่งสะสมอาวุธไง ดังนั้นครับกองทัพฟอร์เรนจึงเข้ามาทำลายปราสาทคลังแสงของมอเรน และแม่ทัพอย่างสกัดก็แข็งแกร่งมากซะด้วยนะมอเรนคือคิดแล้วว่าสู้ไม่ได้นะครับ เขาก็เลยคิดจะระเบิดที่นี่เพื่อฆ่าตัวตายพร้อมกับสกัดนะฮะ แต่ว่าโชคดีที่โอเมก้าเนี่ยมาช่วยให้เขาออกจากปราสาทได้ทันเวลาก่อนที่จะระเบิด แล้วหลังจากนั้นนะมอเรนก็ได้เข้ากับฝ่ายมนุษย์นะฝ่ายกษัตริย์เทนั่นเองนะตามคำแนะนำของโอเมก้าและหลังจากนั้นนะโอเมก้าที่มาจากอนาคตก็ได้บอกความลับเกี่ยวกับหลักการจักรกลระดับสูงให้กับมอเรนด้วยโอ้โหเก่งไปอีกนะ character ตัวต่อไปก็คือน้องแม็กซ์นะครับน้องแม็กซ์เป็นเด็กน้อยผู้น่าสงสารนะพ่อเขาตายในสงครามแม่ก็ต้องทำงานหนักหาเลี้ยงจนตายไปอีกคนทำให้แม็กซ์กลายเป็นเด็กเร่ร่อนตามถนนเขาก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับกองขยะข้างบ้านของมอเรนประดิษฐ์อาวุธต่างๆเพื่อใช้ป้องกันตัวเองซึ่งมอเรนก็เห็นแววว่าเด็กคนนี้เฮ้ยมันฉลาดนะเนี่ยก็เลยรับเลี้ยงดูนะและก็สอนการประดิษฐ์อาวุธที่ซับซ้อนให้แก่แม็กซ์นะฮะทำให้ปัจจุบันเนี่ยแม็กซ์กลายเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับยศอัศวินจากการเข้าร่วมสงครามมากมายและมีชื่อจารึกในประวัติศาสตร์ด้วย โอ้โหเก่งนะครับและ character ตัวต่อมานะครับไม่พ้นตระกูลนี้ครับก็คือวิสนั่นเองครับหนูน้อยวิสนะครับเป็นลูกบุญธรรมของมอเรนนะครับแล้วก็เป็นน้องสาวของแม็กซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่น้องสาวทางสายเลือดนะเหมือนแบบมอเรนรับเลี้ยงแม็กมาอยู่ก่อนแล้ววิสมาอยู่ก็เลยให้วิสเนี่ยเป็นน้องสาวอะไรประมาณนี้นะฮะและด้วยอานิสงส์ของทั้งมอเรนและแม็กที่แบบมีความเก่งและอัจฉริยะทางด้านการประดิษฐ์อาวุธนะฮะดังนั้นทั้งสองก็ได้สั่งสอนให้วิสเนี่ยกลายเป็นนักประดิษฐ์ตั้งแต่อายุยังน้อยนอกจากนั้นนะน้องวิสยังได้รับฉายาว่ามือระเบิดประจำห้องทดลองนะครับเพราะว่าน้องแตะอะไรก็ระเบิดไปหมดนะฮะและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยวิสก็ค้นพบว่าตัวเองชอบระเบิดและต้องการจะศึกษาให้ลึกซึ้งขึ้นดังนั้นเธอจึงตัดสินใจย้ายออกจากบ้านมอเรนเพื่อที่จะไปอยู่ที่ภูเขาเพื่อจะได้ทดลองระเบิดอย่างสะดวกซึ่งแม็กเนี่ยยินดีกับแผนนี้มากนะเพราะว่าถ้าวิสไม่อยู่เนี่ยเขาก็จะได้ห้องทดลองที่สงบสุขกลับมาแต่แม็กซ์ก็ยังเป็นห่วงน้องสาวและดังนั้นเขาก็เลยประดิษฐ์หุ่นยนต์ให้น้องวิสนะฮะแล้วตัดฉากมาที่เธอกำลังจะออกเดินทางมีการล่ำลาแต่ยังไม่ทันที่แม็กซ์กับมอเรนจะหันหลังกลับไปทำซึ้งนะครับหุ่นที่น้องวิสใส่อยู่ระเบิดออกจ้าสรุปน้องไม่ได้ไปไหนนะก็ยังอยู่ด้วยกันก่อนนะ ไปไหนไม่ไหวจริงๆนะฮะ Character ตัวถัดมาก็คือเซริก้ามาแล้วนะครับเซริก้าเนี่ยเป็นพี่สาวของวิสนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แม่เธอก็ได้ส่งเธอมาฝึกงานกับมอเรนเหมือนกันแต่เซริก้าฝึกไม่นานนะก็หนีตามแฟนไปใช้ชีวิตข้างนอกเออแล้วก็แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยดันเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลเธอก็เลยต้องไปใช้ชีวิตกับแก๊งอันธพาลนั้นครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปรู้สึกมันไม่ work อ่ะเซริก้าก็กลับมาอยู่ที่เมลด้านะและจากความช่วยเหลือจากน้องแม็กเนี่ยเธอก็แบบมีของให้ประดิษฐ์กิ๊กก๊อกก๊อกเล่นๆเพื่อเลี้ยงชีพอย่างสงบสุขนะครับแต่แล้วชีวิตใหม่ที่สงบสุขของเธอก็ได้จบลงเพราะแฟนหนุ่มของเธอกลับมาที่เมลด้าจ้ะซึ่งแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยมีหมายจับด้วยดังนั้นแบบเซริก้าก็คิดว่าเอ้ยไปเจอแบบลับๆใช่ไหมแต่ว่าแฟนหนุ่มมาแผนเหนือครับดันจับวิสเป็นตัวประกันจ้าเพื่อให้เซริก้าไปเจอฮัลโหลจับไปผิดตัวหรือเปล่านะครับน้องวิสนะครับก็เลยดึงระเบิดออกมาจากกระเป๋านะระเบิดตุ้มเปิดเลยนะครับแล้วเซริก้าก็ต่อสู้เลยในที่สุดแฟนหนุ่มเธอก็พ่ายแพ้ไปนะและสุดท้ายนะครับเซริก้าก็ตัดสินใจออกเดินทางนะเพราะว่ากลัวว่าถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยวิสจะเป็นอันตรายเพราะตัวเองอีกเออคือน้องวิสก็ชวนให้มาอยู่ด้วยกันแต่เซริก้าเนี่ยปฏิเสธนะฮะ character ตัวถัดไปก็คือคาเฟนี่นะครับเด็กสาวไฟแรงที่เพิ่งเรียนจบด้านการประดิษฐ์อาวุธจากมิลด้านะครับซึ่งเธอได้นำโปรเจกต์ของเธอก็คือชุดโครงเหล็กต้นแบบกลับมาที่บ้านด้วยนะเพราะบ้านเธออยู่ที่เมืองคาเซลนะครับไปเรียนที่มิลด้าเพราะเธอต้องการที่จะมาทำงานที่สถาบันวีเดลนะครับซึ่งเป็นที่ทำงานเดียวกับพ่อแม่ของเธอแต่ว่าภายหลังเธอพบว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยเป็นสมาชิกขององค์กรลับ Shadow Hand และต้องการเอาชุดโครงเหล็กต้นแบบของเธอมาผลิตจำนวนมากเพื่อนำกลับไปทำลายมิลด้าซึ่งคาเฟนี่เมื่อรู้เนี่ยเธอก็เสียใจมากและช็อกสุดๆนะครับแถมยังโดนพ่อแม่จับขังไว้ในคุกด้วยเมื่อเธอแหกคุกออกมาได้นะเธอก็ไปทำลายโรงงานผลิตชุดโครงเหล็กนั้นจนหมดแล้วหนีออกมาและทันใดนั้นเองเธอก็ได้พบกับเวเรสสาวเสื้อแดงปริศนานะฮะซึ่งเวเรสก็บอกว่าขอบคุณที่ช่วยทำลายของพวกนั้นแล้วก็จากไปทิ้งให้คาเฟนี่นะครับตกใจกลัวอยู่ตั้งนานแล้วหลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจกลับมิลด้านะครับซึ่งเป็นที่ที่เธอยังเรียกว่าบ้านได้อยู่โอ้ยพ่อแม่เบอร์ไหนเนี่ยน่ากลัวมากนะฮะ character ตัวถัดไปก็คือเอลสุนั่นเองนะครับเอลสุนะครับเกิดที่มิลด้านะครับทำให้เขาเนี่ยมีความผูกพันและไม่คิดจะทิ้งเมืองนี้ไปไหนซึ่งพ่อแม่เขาก็ตายตั้งแต่เด็กแต่โชคดีที่เมืองนี้เนี่ยมีสวัสดิการทำให้เขาเนี่ยเติบโตมาได้นะและเมื่อเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็กลายเป็นองครักษ์พิทักษ์เมืองเพื่อตอบแทนรัฐบาลของเมืองที่ให้เงินเลี้ยงดูเข้ามานะครับอิลสุเป็นคนฉลาดและมีทักษะในการยิงปืนที่เก่งมากเขาไม่เคยพลาดเป้าจนได้รับคำชมจากรัฐบาลและเพื่อนฝูงแต่เมื่อเวลาผ่านไป เมลด้าในปัจจุบันทรุดโทรมไปมากเพราะแร่ธาตุที่เป็นอุตสาหกรรมหลักถูกสูบไปหมดทำให้คนย้ายออกไปจำนวนมากนะบวกกับตอนนี้เริ่มมีกองทัพปีศาจมารุกรานรัฐบาลจึงตัดสินใจละทิ้งเมืองและได้เกณฑ์ทหารทั้งหมดออกไปเพื่อป้องกันศัตรูและเบิกทางเพื่อออกไปหาที่อยู่ใหม่ซึ่งทหารทุกคนโอเคกับภารกิจนี้นะเพราะว่าไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่แล้วเพราะที่นี่มันไม่มีอะไรแล้วไงแต่อิลสุกลับคิดต่างนะเขายืนยันที่จะอยู่ที่นี่ที่ที่เป็นแผ่นดินเกิดของตนโอ้ ปณิธานแน่วแน่สุดๆนะฮะสถานที่ถัดไปนะคือเมืองบอดรีนั่นเองครับที่นี่เป็นเมืองท่าเมืองเดียวของสหพันธรัฐอิสระเนื่องจากที่นี่เป็นท่อน้ำเลี้ยงที่สำคัญของสหพันธรัฐทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยกองทัพระดับสูง character ที่อยู่ที่นี่ก็คืออาต้านั่นเองอาต้าชายหนุ่มลูกทะเลเผ่าพันธุ์โบราณที่โตมาพร้อมกับสายสร้อยเขี้ยวสิงโตนะฮะเขาย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้เพราะต้องการเงินเพราะเขาเนี่ยมีฝันที่จะออกทะเลนะครับตามหาชายหาดในฝันดังนั้นต้องมีเงินซื้อเรือนะฮะซึ่งด้วยปณิธานนี้ทำให้เขาทำงานอย่างขยันขันแข็งแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะตอนนี้มีเงินแล้วไงแต่เขากลับพบว่าตัวเองไม่มีความรู้ทางด้านการเดินเรือใดๆเลยดังนั้นครับอาต้าจึงตัดสินใจไปทำงานกับชาวประมงบริเวณใกล้กับเมืองบอดรีนนะครับแต่ปรากฏว่าชาวประมงพวกนั้นเมื่อออกทะเลไปไกลเนี่ยหรือได้รับภารกิจอะไรมาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตัวตนจากชาวประมงเป็นโจรสลัดโอ้โห มาแล้วมีความ adventure ขึ้นมาแล้วนะฮะซึ่งนอกจากนี้นะในเนื้อเรื่องเสริมของอาต้านะเขาได้รับรู้ว่าตนเองคือชนเผ่าเคนไทที่ปัจจุบันมีน้อยนิดนะและได้พบกับชายแก่ที่บอกกับตนว่าอาต้าและเพื่อนๆจะเดินทางไปสุดขอบโลกและหากุญแจที่ใช้ไขโลกนี้เจอโอ้ยมีความ adventure สูงมากนะสำหรับหนุ่มอาต้านะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นโจรสลัดแล้วนะแล้วก็ใน intro ของการีน่าเนี่ยผมว่าต้องมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคาราโน่แน่เลยเพราะมีการล่องเรือไปนะฮะและมาถึงสถานที่สุดท้ายกันเลยก็คือทะเลแดงนะอยู่ทางใต้ของสหพันธรัฐอิสระซึ่งทะเลแดงแห่งนี้ได้ชื่อมาจากภูเขาสีแดงที่ติดอยู่กับมันแม้ว่าทะเลแดงจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของล็อกไฮแต่พวกเขาไม่สามารถข้ามแนวภูเขามาได้ที่นี่ก็ไม่มี character นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของพันธรัฐอิสระนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นเมืองที่อิสระนะครับซึ่งจากบทการคืนชีพของราชาเนี่ยสังเกตได้ว่า character กลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะเพราะมันเหมือนยังมาไม่ถึงนะแต่ผมว่าในอนาคตยังไงมันก็ต้องมีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวพันกันนะฮะเพราะว่าเจ้าแห่งศาสตร์มืดกลับมาแล้วผมว่าคิดวันนี้คงสนุกกันนะสำหรับความสัมพันธ์ของตัวละครที่สหพันธรัฐอิสระนะครับแล้วก็ถ้าสมมติมีข้อมูลผิดพลาดอะไรเนี่ยน้องแก้ด้านล่างได้นะฮะเพราะบางทีข้อมูลมันเยอะไงอาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างคราวหน้าต้องคอยติดตามนะว่าจะเป็นคลิปอะไรจะมีประวัติเล่ามันๆแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ